พระทำพาสปอร์ตต้องทำยังไง คือเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพระภิกษุและก็สามเณรเวลาจะทำพาสปอร์ตเนี่ยต้องใช้เอกสารเยอะแยะขนาดนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปที่อายุเกินยี่สิบคืออ๊อฟเคยพูดการทำพาสปอร์ตสำหรับผู้เยาว์นะ อันนั้นใช้เยอะ แต่ว่าคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วคืออายุเกินยี่สิบเนี่ยเขาก็ใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวเอง แต่พอเป็นพระภิกษุหรือสามเณรปุ๊บก็ต้องใช้เอกสารเยอะแยะเลย ทีนี้ เราสามารถค้นหาไอ้ที่อ๊อฟกำลังพูดเนี่ย โดยเราค้น Google นะ พิมพ์ว่าพระทำพาสปอร์ตตามหัวข้อนี้ก็จะเจอหน้านี้ เรามาดูที่รายการเอกสารกันก่อน ก็จะต้องใช้เอกสารที่เกี่ยวกับทางด้านของศาสนาประมาณห้าอย่างนะ แล้วก็มีอื่นๆอีกประมาณสองอย่างถ้าเกิดมี รายการเอกสารอย่างแรกเลยก็คือหนังสือสุทธิสำหรับพระภิกษุและสามเณรฉบับจริง หมายเหตุบัตรประชาชนยังต้องมีอายุการใช้งานและยังไม่ถูกยกเลิก อ๋อ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ อย่างที่สอง ถ้าเพิ่งเดินทางครั้งแรกอาจจะยังไม่มี ก็คือหนังสือเดินทางเล่มเก่าก็เอามาด้วย แล้วก็อย่างที่สามก็คือหนังสืออนุมัติจากสำนักงานพระพุทธศาสนา ฉบับจริงเหมือนกัน อย่างที่สี่คือทะเบียนบ้านหรือวัดที่มีชื่ออยู่ณปัจจุบัน ก็ถ้าเป็นคนปกติก็ต้องเป็นทะเบียนบ้านนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่บ่งบอกสถานที่ที่เราอยู่อะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคือทะเบียนตรงนั้น แล้วก็ข้อห้าหนังสือแต่งตั้งสมณศักดิ์ฉบับจริง เช่นใบปริญญาธรรม ใบฐานานุกรม อย่างที่หก อันนี้ถ้ามีก็คือใบเปลี่ยนชื่อสกุลฉบับจริงเหมือนกัน ก็ทุกอย่างเป็นฉบับจริงทั้งหมดเลย อ้อ มีสำเนาสำหรับบางอัน ก็คือต้องใช้ฉบับจริงด้วย แล้วก็บางอย่างก็ใส่สำเนามาด้วย แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือหนังสือรับรองความประพฤติ พร้อมให้ความยินยอมจากเจ้าอาวาสและประทับตราของวัดฉบับจริงหนึ่งฉบับ อ๋อ อันนี้เฉพาะกรณีสามเณร ก็หมายความว่าถ้าเป็นพระภิกษุเฉยๆ ก็มีประมาณสี่อย่าง ก็คือหนังสือสุทธิสำหรับพระภิกษุสามเณร แล้วก็หนังสืออนุมัติจากสำนักงานพระพุทธศาสนา ทะเบียนบ้านหรือวัดที่เรามีชื่ออยู่ในปัจจุบัน หนังสือแต่งตั้งสมณศักดิ์ แต่ถ้าเกิดเป็นสามเณรก็เพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือรับรองความประพฤติให้ความยินยอมจากเจ้าอาวาสพร้อมประทับตาของวัด อันนี้เฉพาะสามเณรอย่างเดียว อ่า แล้วก็เอกสารเพิ่มเติมกรณีถ้ามีก็คือใบเปลี่ยนชื่อสกุล แล้วก็หนังสือเดินทางเล่มเก่า Passport เล่มเก่า ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็ค่าทำพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท โดยปกติจะมีอายุประมาณห้าปี แต่ว่าในปีเนี้ย สองห้าหกสาม เนี่ยเขามีข่าวว่ากำลังจะมีหนังสือเดินทางสิบปี ซึ่งตอนนี้ณวันที่พูดเขายังไม่เปิดให้ทำ เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนัก อ่าแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นเร่งด่วนว่าเราจะต้องการไอ้หนังสือเดินทางเนี่ยในในวันถัดไปเลยคือต้องรีบไป ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพัน ก็จะเป็น สองพัน บาท หรือถ้าต้องการวันนั้นเลยคือ สองพัน นี่คือทำวันนี้ได้พรุ่งนี้แต่ถ้าต้องการวันนั้นเลยทำวันนี้ได้วันนี้เลยทำเช้าได้บ่ายประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน บาท แล้วก็กรณีที่ คือเราทำพาสปอร์ตไปแล้วอ่ะเราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะมารับเล่มคืนเองหรือเราจะให้ส่งไปรษณีย์ไปก็ถ้าเรามารับเล่มคืนเองก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ส่งไปรษณีย์ก็จะมีค่าส่งไปรษณีย์เพิ่มเติมเป็นแบบด่วน อี เอ็ม เอส จะอยู่ที่สี่สิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้ด่วนขึ้นอีกซึ่งให้บริการเฉพาะที่บางสาขาเท่านั้นเองก็จะอยู่ที่หกสิบบาทก็จะเร็วขึ้นเพราะว่าปกติแล้วการส่งทางไปรษณีย์แบบ อี เอ็ม เอส จะใช้เวลาประมาณสองวันขึ้นอยู่ว่าเราอยู่จังหวัดไหนด้วยก็ถ้าเราอยู่กรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกก็ประมาณวันรุ่งขึ้นคือมันต้องรวมเวลาที่ตั้งแต่เราทำจนกระทั่งพาสปอร์ตเสร็จสมบูรณ์แล้วก็บวกระยะเวลาส่งไปรษณีย์ไปอีกรวมทั้งหมดออฟคิดว่าน่าจะประมาณสี่วันหรือห้าวันโดยเฉลี่ยแต่เกิดเราต้องการให้เขาส่งให้เร็วขึ้นอีก speed post ก็เป็นหกสิบบาทก็ไม่แพงแต่ว่าให้บริการเฉพาะรู้สึกจะสำนักงานพาสปอร์ตเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นเอง แล้วในส่วนของขั้นตอนคือเวลาเราทำพาสปอร์ตจริงเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องนัดหมายก่อนล่วงหน้า เพียงแต่ว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยถ้าคนเยอะเนี่ยเราอาจจะต้องรอนานฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะรอนานเราอาจจะต้องเข้าระบบการนัดหมายของทางกรมการกงสุลเพื่อนัดวันเวลาไว้ก่อนแต่โดยปกติแล้วไม่จำเป็นต้องทำถ้าเรารอได้เราก็อาจจะรอนานถ้าเกิดว่าวันนั้นคนเยอะอย่างตอนที่ออฟเคยไปทำก็คือวันนั้นคนน้อยก็ไม่ได้รออะไรไปถึงทำเลยฉะนั้นอันนี้คือขั้นตอนทั้งหมดนะรวมวันที่เราไปทำพาสปอร์ตด้วยก็จะใช้เวลาประมาณสามวันคือพาสปอร์ตเสร็จถ้าเกิดว่าเรามาเอาเองก็คือสามวันโดยประมาณเราก็มารับได้แต่เกิดเราให้ส่งไปรษณีย์ก็บวกไปอีกสักสองวันนี่คือกรณีทำพาสปอร์ตแบบปกติไม่ได้เป็นแบบด่วนขั้นตอนแรกก็คือตรวจสอบเอกสารก็ตามที่ออฟพูดไปเมื่อกี้นี้ตรวจสอบว่าถูกต้องไหมอะไรยังไงไหมถ้าตรวจแล้วโอเคครบถ้วนก็จะได้รับบัตรคิวใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีพอเรารับบัตรคิวเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่สองก็ผ่านประตูแล้วก็ยื่นบัตรคิวไปก็จะมีการให้วัดส่วนสูงแล้วก็เข้าไปนั่งรอข้างในถ้าคิวไม่ว่างก็รอข้างในถ้าคิวว่างก็เข้าไปต่อเลยก็คืออีกนิดนึงประมาณห้านาทีคือจริงๆแล้วเร็วมากถ้าเกิดว่าคนว่างแล้วเราได้เข้าเร็วก็แป๊บเดียวเสร็จ ขั้นตอนที่สามก็คือพอวัดส่วนสูงแล้วก็เข้าไปนั่งที่โต๊ะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่อยู่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเอกสารอีกรอบนึงตรงนี้เขาก็จะมีการให้ถ่ายรูปใบหน้าแล้วก็เก็บลายนิ้วมือสิบนิ้ว แล้วก็ทำสัญญาหนังสือยินยอมชดใช้ค่าเสียหายของผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งตรงส่วนเนี้ย แนะนำว่าควรจะตรวจสอบข้อมูลอย่างเช่นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษวันเกิดหรืออื่นๆให้ให้ถูกต้องก่อนเพราะว่าถ้าพาสปอร์ตทำมาแล้วข้อมูลผิดพลาดมันก็ทำให้เราเสียเวลาต้องมานั่งแก้อีกยุ่งยากมากๆคือส่วนใหญ่ชื่อนามสกุลตามพาสปอร์ตมันก็มักจะตรงกับบัตรประชาชนของเราใช่ไหม ดังนั้นก็ตรวจสอบให้ตรงกันคือสำคัญที่ชื่อนี่แหละชื่อนามสกุลต้องตรงถ้าไม่ตรงก็จะมีปัญหา แล้วหลังจากนั้นก็คือชำระค่าธรรมเนียม ถ้ามีค่าส่งไปรษณีย์ก็จ่ายเพิ่มเติมอีกเสร็จแล้วก็ใช้เวลาพิจารณาประมาณสองวันทำการทำการก็คือไม่รวมเสาร์อาทิตย์ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าถ้าเราไปวันศุกร์ก็เนี่ยบวกเสาร์อาทิตย์ไปด้วยก็จะใช้เวลามากขึ้นอีกหลังจากนั้นคือถ้าเรามารับด้วยตัวเองสมมุติว่าเรามาทำตอนวันจันทร์ก็น่าจะมารับได้ตอนวันพฤหัสก็คือใช้เวลาสามวันแต่ถ้าเกิดส่งไปรษณีย์ก็อาจทำวันจันทร์ก็อาจจะได้รับพาสปอร์ตวันศุกร์หรือไม่ก็บวกไปอีกสองวันเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาไม่เปิดก็อาจจะไปได้อีกจันทร์หนึ่งเลยอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเกิดเรารีบเราก็สามารถใช้บริการรับเล่มในวันถัดไปซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างที่เคยบอกไปแล้วจาก หนึ่งพัน ก็เป็น สองพัน แล้วก็ใช้ได้เฉพาะกับสำนักงานพาสปอร์ตในเขตกรุงเทพเท่านั้นทุกขั้นตอนที่บอกนี้ก็คือจะต้องเสร็จไม่เกินเที่ยงถึงจะเป็นไปได้นะถ้าเกิดจะเอาวันนั้นเลยก็จะต้องไปที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะ ก็คือถ้าเกิดต้องการวันนั้นเลยก็จะต้องดำเนินการให้เสร็จก่อนเที่ยงถ้ามาบ่ายมันก็ทำไม่ได้รับเล่มภายในวันเดียวกันไม่ได้ ส่วนสำนักงานที่ให้ทำหนังสือเดินทางได้ที่ณวันที่พูดนี้ก็คือจะมีกรมการกงสุลแจ้งวัฒนะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวบางนาศรีนครินทร์อยู่ที่ศูนย์การค้าธัญญาพาร์คชั้นสองโซน E แล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวปิ่นเกล้าอยู่ที่อาคาร เอส ซี Plaza ขนส่งสายใต้ใหม่ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวมีนบุรีอยู่ที่บิ๊กซีสุวินทวงศ์ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว เอ็ม อาร์ ที คลองเตยก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที คลองเตย หนังสือเดินทางของต่างจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพก็คือจะมีที่เชียงใหม่ก็ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่มีที่เชียงรายก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.หลังใหม่ถนนศูนย์ราชการเชียงราย สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวพิษณุโลกศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนครสวรรค์ศูนย์บริการร่วมจังหวัดนครสวรรค์สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุดรธานีศูนย์อเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีตรงข้ามศาลหลักเมือง สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวขอนแก่นหอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นถนนศูนย์ราชการ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีอาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้นหนึ่ง ด้านหลังฝั่งทิศตะวันตก สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนครราชสีมาศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชั้นสาม สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจันทบุรีอาคารลานค้าชุมชน สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสุราษฎร์ธานี ศาลาประชาคม ที่ภูเก็ต ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต สงขลา ศูนย์ราชการจังหวัดสงขลา ยะลา ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.พัทยา ศูนย์การค้าพัทยาอเวนิว ชั้นสาม ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง